ถามเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง
ความรัก
เออเห็นเพิ่งสี่วันเพิ่งลงรูปลงคลิปคู่
อ้าว แล้วยังไงคะ
เอาความรักช่วงนี้มันเป็นยังไง
อ่า อ่าสี่วันผ่านไปสี่วันผ่านไป
ช่วงนี้เหรอช่วงนี้มันเหมือนกราฟอะที่มันแบบขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงลง
อ่าแล้ววันนี้ขึ้นหรือลง
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้อยู่ทรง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 เหมือนจะลง
อ่า
เออ เกิดอะไรขึ้น
ตาดีนะเนี่ยตาดี
อ่
เออ
แน่นอนบ้าแล้ว
า
ไม่จะบอกว่าทรงๆแต่ลง
ทรงทรงมันก็ทรงทรงอยู่ค่ะก็ยังไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหน
ทีท่ามันไม่ดีหรอหรือยังไง
อ่า
ก็ทิศทางมันก็ นิดนึง
อืม
มันก็ต้องมีปัญหากันบ้างอะเนาะคนเพิ่งคบกันอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีปัญหาที่ต้องเจอหรือว่าอะไรที่ต้องปรับถ้าปรับไม่ได้ก็แยกย้ายอะไรอย่างนี้
อืม อืม
อันนี้มันเพิ่งสามเดือนเอง
ประมาณสี่ห้าเดือนค่ะ
อืมอันนี้มัน
ประมาณสี่ห้าเดือน
มันมีปัญหามันเกิดอะไรขึ้น
มันก็คือเรื่องนิสัยที่มันแบบ มันมันเหมือนกันเกินไปอะไรแบบนี้
อืม
ที่แบบจะต้องปรับ แต่จะถามเราไหมเราถามว่าเราผิดไหมเราไม่ผิด
เออ มันมันร้ายร้ายแรงขนาดไหน
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นค่ะ มันก็ร้ายแรงไหมจริงๆมันเป็นเรื่องของ ของความรับผิดชอบด้วยค่ะเรื่องของความรับผิดชอบจริงๆยังไม่รู้ยังไม่ได้แน่ชัดยังยังยังไม่ได้แบบตัดสินใจอะไรมากมายจริงๆมันก็เหมือนคู่ทั่วไปก็ต้องใหม่ๆมันก็ต้องแบบมีแบบพยายามที่จะเข้ากันกับพยายามที่จะถอยห่างหรือว่าแบบจะใครจะปรับใครจะลดใครจะเพิ่มใครจะถอยใครจะก้าวอะไรแบบนี้
อืม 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 อืม
เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อืมไม่ใช่แค่เราแค่งอนอย่าง เฉยๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเราโตแล้วเนาะ
อ่า
โตแล้วสามสิบสามแล้วทำงานทำธุรกิจมาเยอะแล้ว
เออ
มันก็ไม่ได้แบบแค่งอนแล้วก็จะแบบ อะไรไปไปอย่างนี้ค่ะ
อืม
อันนี้มัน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 เพิ่งเริ่มหรือว่ามันเพิ่งยังไง
ค่ะ
หมายถึงว่ามันเพิ่งเริ่มหรือว่ามันเพิ่งเริ่มมีปัญหาหรือว่ามันอะไรยังไง
จริงๆปัญหามันมีมานานแล้วค่ะปัญหามันมีมาหลายครั้งแล้วมีมานานแล้วมันก็ยังไม่ได้ถูกแก้แล้วมันก็เป็นเดิมๆซ้ำๆอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลย เอ๊ะ พักแป๊บนึงไหม
อ่า
เออพักดูแป๊บนึงก่อน
อืม
พักดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้
อืม
ค่ะ
หรือว่าช่วงที่ผ่านมามันคือช่วงโปรโมชั่น
ก็อาจจะใช่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นมันยังไม่เห็นแบบเรื่องนิสัยใจคออะไรแบบนี้มันมันมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะทุกคนและทุกคู่ด้วยดังนั้นก็คือ
อืม
ไม่รู้ว่าเราจะกลับมาคุยกันแล้วไปต่อหรือว่าเราจะแบบเอ้ยหยุดแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรแบบนี้ยังไม่รู้
อืมแสดงว่าอันนี้ก็คือเพิ่งสดสดร้อน
อืม
ตาดีนะเนี่ย
เออเอ้ย
ตาดีนะเนี่ย
เออ
ก็ก็ถือว่าไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้สดสดร้อนๆอะไรเท่าไหร่ก็คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม
จริงๆ
ๆอ่ะไม่งั้นถ้าพี่ใช้คำว่าเลิกได้ไหม
ตอนนี้ล่ะคะตอนนี้อาจจะเป็น พักพักดูทรง
อืมอืมอืม
ดูทรง
พักดูทรง
พลาดยังไงว่าดูทรง
เออ
ดูทรง
อ่ะเคยเป็นกันไหมพักดูทรง
ถอยคนละก้าวเหรอ
อ่ะ
เออแบบถอยกันนิดนึงอะไรแบบนี้
ไม่แล้วมีการติดต่อกันอยู่ไหมตอนนี้มีการพูดคุยถามไถ่อะไรกันอยู่ไหม
ก็ติดต่อค่ะต่อวันละสองคำ
สวัสดีตอนเช้าเหรอ
ก็คือมีงานที่ต้องคุยกันอยู่
อ่า
ใช่มีงานที่ต้องคุยกันอยู่คุยกันแค่เรื่องงาน
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วจริงๆที่ผ่านมามันคบกันเพราะว่าเป็นแฟนกันหรือคบเพราะเรื่องงานที่ผ่าน
แต่ความ
เป็นเป็น
พอข่าวนี้มันออกไป
อ๋อมันก็คือคบกันเหมือนคู่รักทั่วไปแหละค่ะก็คือแบบ ก็มีความมุ้งมิ้งมีความ มีความใส่ใจมีความหวานแต่พอนานไปมันก็แบบ มีปัญหากันนิดนึงเรื่องของนิสัยอะไรแบบเนี้ยอืม
จริงๆเส้นด้ายตกใจมาถ้าข่าวตรงนั้นออกไปหลายคนอ้าวเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่เดือน
ไม่ตกใจอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาเอาจริงๆยังไม่ใช้คำว่าเลิก
อืมอืม
ยังไม่ใช้คำว่าเลิกค่ะแค่แบบแค่หยุดดูมันเฉยๆหยุดดูเฉยๆเนี่ยว่ามันว่ามันจะเดินทางไหนต่อมันจะเดินเดินไปข้างหน้าหรือจะเดินถอยหลังหรือจะยังไงยังไม่รู้ตอนนี้คือยังไม่รู้
ท่าทีอันนี้อันนี้เขารู้ด้วยใช่ไหมครับว่าเราหยุดเลย
รู้ค่ะ
ท่าทีของเขาเป็นยังไงบ้างแบบว่าตอนนี้ที่แบบ จากการที่เราจะ
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลย
มีมาง้อมีมาพูดคุยให้แบบดีขึ้นไหม
ก็มีคุยเรื่องงานค่ะแต่ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัว
เออ
ค่ะ
ถ้าไม่งั้นพี่ถามในส่วนของผู้หญิงเองเราเป็นผู้หญิงสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่า ไม่ไม่พอใจหรือว่าไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัว
ผู้หญิงทุกคนก็ชอบความความใส่ใจความแบบโฟกัสอะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็ความรับผิดชอบของผู้ชายอยู่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะเรื่องไหนที่มันแบบสำคัญต่อการเดินด้วยกันมันก็ต้องเอามาเป็นอันดับแรกแล้วก็เรื่องไหนที่มันไม่ได้สำคัญหรือว่าแบบ เรื่องของตัวเองอะไรแบบนี้ก็มันก็ต้องคิดนิดนึงว่าแบบมันจะต้องเอาอะไรมาก่อนอะไรแบบนี้คือค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องการจัดลำดับความสำคัญ
อ๋อ
อืมใช่
เราเราเตรียมตั้งรับยังไงเพราะเหมือนแบบ คนก็คอรหาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเปิดตัวแรงมากไม่นานหรอก
ไม่มันคือไม่ได้เปิดตัวแรงมันก็เปิดตัวทั่วไปแต่คือเราอยู่ในสื่ออยู่ในที่สว่างอยู่ในข่าวแบบเนี้ยนักข่าวเขาก็มีการทำคอนเทนต์ออกไปมันก็เลยดูแรงดูเลยจริงๆได้ไม่เป็นคนไม่ซีเรียสอะไรค่ะเพราะได้เป็นคนที่อยู่ในในโซเชียลแบบจริงๆอยู่แล้วจริงๆอยู่แล้วตั้งแต่แรกคือมีดราม่ามีอะไรต่างๆหรือมีมีเรื่องเรื่องไหนที่มันไม่ควรพูดได้ยังพูดเลยบางเรื่องอ่ะที่ทำให้ได้แบบเจอปัญหาอะไรแบบนี้แต่คือได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว
เออ
ฉะนั้นคือเราจริงใจต่อแฟนคลับเราเราจริงใจต่อคนติดตามเราเราจริงใจต่อ ต่อการใช้ชีวิตของเราดีกว่าคือไม่ได้ซีเรียสจริงๆต่อให้เปิดอีกสิบคนก็ได้ต่อให้ปิดอีกสิบคนก็ได้
อืมอย่างวันนี้พอมันเกิดสดๆร้อนๆเราถามตัวเองไหมกับความรักครั้งนี้เราจะยังไงต่อ
ตอนนี้ก็คือน่าจะช้า
อืม
ช้าช้าๆแล้วก็ไม่ได้โฟกัสแล้วตอนนี้ก็คือ งานกำลังดี
อืมอืม
คือได้เป็นคนที่แบบตอนโสดงานดีมาก
เออ
งานดีเงินดีปังทุกอย่างแต่พอมีแฟนปุ๊บอะ งานไม่ดีงานนิ่งแล้วก็แบบต้องมีปัญหาอะไรแบบนี้แล้วพอพอกำลังจะโสดปุ๊บเอางานดี
อืม
งานดีเงินดีธุรกิจดี
อืม
หรือว่าเราสมควรที่จะอยู่คนเดียวฟ้าอาจจะประทานให้เราเป็นคนแบบ number one ยืนหนึ่งผู้หญิงแบบ
สวยๆคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
สวยๆรวยๆไปเลยคือตอนเนี้ยตอนก่อนหน้านั้นที่เลิกอ่ะคือชีวิตเราเป๋เพราะว่าเราเราเราเคยมีคนอยู่ข้างๆ partner ชีวิตของเรามาโดยตลอดเป็นระยะเวลาเกือบสิบปี แต่พอมันมีคนที่เข้ามาแบบทำให้เราแบบ healing แล้วก็แข็งแรงขึ้นอะหลังจากนี้มันคือจะต้องแบบเป็นอะไรที่แบบมองช้าๆดูนานๆแล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสมันมากตอนนี้ชีวิตสำคัญเลยคือเงินกับงานชีวิตเดินได้ด้วยเงินถ้าไม่มีเงินชีวิตเราตายตุยเย่แน่นอนดังนั้นคือเงินมันกำลังจะดีขอโฟกัสงานดีกว่า
ถ้าเขามาง้อเราโอเคไหม
คือเขาเรามันคนจริงแล้วตัวแม่อยู่แล้วค่ะ คือบอกบอกจบคือจบ อ่าบอกเลิกคือเลิกให้ไปหาคือไป
เออ เอ
อ่า
ไม่
อ
คือไป
ก็แสดงว่ารอเขามาหารอเขาบอก
ก็คือหลัง
งงแป๊บนึง
ให้ไปหา งงมากกับความ
สามประโยคสามคำงงมาก
งงไหม งงไหม
เออ
งง
เรามันตัวแม่อยู่แล้ว
เออ
อ่า
ตัวแม่เรื่องจริง
แล้วถ้าวันนี้เขามาง้อเขาบอกให้ไปหา
ก็
ไป
ก็ไป
เออโอเค
ไม่ไม่ให้เกียรติคำตอบแรกเลย
พูดมาตั้งนาน ที่เขาบอกเขาก็จะไป
เออก็เป็นคอนเทนต์ขำๆ
แสดงว่า แสดง
เออ
ไป
ว่าหลังนี้ไปความรักสำหรับเราเราจะมองถึงเรื่องการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตเลย
ใช่มันมันต้องเป็นคนที่แบบมา support เราที่ทำให้ชีวิตเราเติบโตแล้วหรือเป็นคนที่แบบมางัดศักยภาพเราที่เรามีอยู่ที่มันดีอยู่แล้วไปต่อได้อีก
อืม
มันต้องเป็นคนที่เข้าใจในความเป็นเราแล้วมันต้องเข้าใจในความเป็น คู่ชีวิตไม่ใช่แฟนไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่คู่รักอะไรแบบเนี้ยคู่ชีวิตมันต้องมันต้องเห็นเห็นการใช้ชีวิตของของการใช้ชีวิตสองคนน่ะมากกว่าหนึ่งคนหรือมากกว่าตัวเอง
อืม อืม
คือเอาง่ายๆคือไม่เห็นแก่ตัวอือฮึ
แสดงว่าเราไม่ได้อยากได้รักแบบฉับฉวยที่แบบผ่านมาแล้ว
ถูกต้องไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้ว
อืม
คือคือเราคือคือเราชอบคนหล่อด้วยไงประเด็นอะหลัง แล้วเบอร์ของเราอ่ะเบอร์โทรของเราอ่ะ
ไม่ผิดอ่ะ
เออ
มันก็อุปถัมภ์ผู้ชายอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ย
เออ
คือแบบเราก็ได้โอกาสได้เปลี่ยนเบอร์สักทีอะไรแบบนี้
อ๋ออยากเปลี่ยนเบอร์
เออมันก็
เพราะถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวผู้ชายจะมาเข้ามาอีก
เออกลัวแบบนั้นอีกไม่เอาแล้วเหนื่อยแล้ว
อ่ะสุดท้ายแล้วกับผู้ชายคนนี้เรายังให้โอกาส
อืม ยังยังไม่ยังไม่ใช้คำว่าเลิกค่ะ
แต่ยังพร้อมที่จะปรับไปด้วยกันไหมหรือว่า
ยังไม่เลิก ก็ต้องคุยกันอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คุย ถ้าถ้าไม่คุยให้เวลาสักประมาณแบบอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรแบบนี้นะคะ
มีมีมีระยะเวลาไหมว่าต้องต้องยังไง
ก็ อาทิตย์หนึ่งค่ะ
โอ้โห
ในคืนนึง
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
ก็คือนับตั้งแต่วันสองวันที่แล้วหรือว่า
นับตั้งแต่สองวันที่แล้ว
เออ
อ่าสองวันที่แล้วก็คืออ่าพุธพุธ
ใช่
อีกห้าวัน
พุธน่าจะอังคารน่าจะกัน
อังคารหน้าว่ากันตัดโชค
เออ
ถ้าพรุ่งนี้อยู่ๆภาพคู่มันขึ้นมาก็คือจบ
ไม่เป็นไรทุกคนก็ต้องกูว่าแล้ว
เออ อ่ะแล้วตอนนี้ในไอจีมีภาพคู่ไหมหรือว่า
ย้อน
ไม่รู้เข้าไปดูเอง
เออ
ดูดิเดี๋ยวไม่มีประกอบข่าว
ต้องแคปไว้ก่อน
ทำไมอะทำไมเรามาประเด็นนี้ได้เราว่าคุณจะคุยเรื่องธุรกิจกันไม่ใช่เหรอ
คุยไปแล้วนี่ไงธุรกิจไปแล้วเออ
เออธุรกิจตอนนี้
อย่าง ภาพคู่ตอนนี้คือลบหรือว่าซ่อน
อะไรนะ
รูปรูปรูปในไอจี
แต่แต่ แต่ในเฟซบุ๊กยังอยู่
ไม่รู้ไม่รู้ไปดูเอาเองไปดู
เออ
แสดงว่าเราก็ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่
เอาเอง เออไปดูเอาเอง
เออ
เสียดายเขามาเขาหลอกเลยนะ
อะไร
คืออะไร
แต่เห็นนะคุณก็โทรมาไปในงานยังไม่เริ่มนะ
เออ
เอาพวกนี้ภาพคู่
เออ
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เจอกันแล้วจะได้
สรุปว่าโทรมางานยังไม่เริ่มไปแล้วอ้าว
ตามได้ก่อนตามได้ก่อน
ไม่ได้ไปไหนเอาไปแล้ว